บนโลกเราเขาคาดการณ์ว่าในอีกปี 2030 เนี่ยคนจะขาดสารอาหารขาดแคลนอาหารเนี่ย670 ล้านคน ไอ้เรื่องของความมั่นคงอาหารเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าการมีอาหารอยู่ความมั่นคงอาหารเนี่ยหมายถึงว่าประชากรทุกคนทุกเพศทุกวัยเนี่ยสามารถมีอาหารกินได้ทุกเวลา
โอเค
นะครับมีอาหารเพียงพอมีอาหารที่ตรงกับภาวะ โภชนาการและมีอาหารที่ปลอดภัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเศรษฐกิจติดบ้านนะครับวันนี้เราจะมาคุยถึงประเด็นต้องบอกว่าประเด็นที่เป็นปัญหาระดับโลกเลยความมั่นคงทางอาหารคนไทยกันเองนะครับในฐานะที่บ้านเรานั้นผลิตอาหารได้เป็นอันดับต้นๆของโลกอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรว่าตอนนี้โลกนั้นเกิดปัญหาในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารหลายประเทศจำเป็นต้องมีการกระมิดกระเมียนนะครับไม่สามารถที่จะกินเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้เพราะเรื่องนี้กันด้วยนอกเหนือไปจากนี้การประชุมเอเปกซึ่งตอนนี้ดำเนินการกันมาทั้งปีเลยเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพนี้นะครับมีการหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดคุยด้วยวันนี้จะมาคุยเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะครับกับท่านรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสสก.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านรองวินิตอธิสุขท่านรองสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ท่านรองครับต้องถามก่อนว่าตอนนี้ที่บอกว่าประเด็นความมั่นคงทางอาหารเป็นประเด็นที่โลกให้ความสำคัญมันเป็นเพราะอะไรครับท่านรองครับ
บนโลกเราเขาคาดการณ์ว่าในอีกปี 2030 เนี่ยคนจะขาดสารอาหารขาดแคลนอาหารเนี่ย670 ล้านคน
อีก8 ปีข้างหน้าเลยนะฮะ
ใช่ครับเหตุผลทุกวันนี้ลองนึกภาพนะฮะถ้านึกย้อนกลับไปสมัยก่อนเวลาเราผลิตอาหารเนี่ยถ้าเราผลิตแบบเดิมๆในสมัยเดิมเนี่ยอาหารมันไม่พอ
อืม
นั่นเป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมมันถึงต้องมีการเขาเรียกว่าเป็น Green Revolution มีการปฏิวัติเขียวถูกไหมฮะ
อืม อืม
มีอะไรขึ้นมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ
ครับ
การผลิตและอีกอย่างนะฮะไอ้เรื่องของความมั่นคงอาหารเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าการมีอาหารอยู่เพียงอย่างเดียว
เอา
นะฮะเรื่องนี้ทาง FAO ซึ่งเขาเป็นหน่วยงานหลักของโลกเนี่ยเขานิยามไว้เลยเขาบอกว่าความมั่นคงอาหารเนี่ยหมายถึงว่าประชากรทุกคนทุกเพศทุกวัยเนี่ย สามารถมีอาหารกินได้ทุกเวลา
โอเค
นะครับมีอาหารเพียงพอมีอาหารที่ตรงกับภาวะ โภชนาการและมีอาหารที่ปลอดภัย
อืม ครับ
นั่นหมายถึงว่ามิติของความมั่นคงอาหารเนี่ยมันเกินไปกว่าความมีอยู่ของอาหารละ
อืมอืมอืม
ความมีอยู่ของอาหารเนี่ยเราผลิตได้ผลิตพอนั่นคือความมีอยู่ของอาหาร
นั่นคือความมีอยู่ของอาหาร
นะฮะความมีอยู่ของอาหารมันมีอีก3มิติฮะ
อืม ครับ
มิติที่2คือเขาเรียกว่าการเข้าถึงอาหาร
อืม
มันมีอยู่แล้วเนี่ยมันเข้าถึงได้เปล่า
อืม
การเข้าถึงเนี่ยหมายถึงเฮ้ยมันมีแหล่งค้าขายไหม อันนี้ประการที่1 แต่ประการที่สำคัญกว่านั้นรายได้ที่คนมีอยู่เนี่ยพอเพียงกับการซื้อไหมอันนี้เขาเรียกความสามารถในการเข้าถึง
ครับ ครับ อาครับ
อาหาร นะครับประเด็นที่3เนี่ยเขาเรียกว่าการใช้ประโยชน์จากอาหาร
อืม
อันนี้สำคัญการใช้ประโยชน์จากอาหารเนี่ยก็คือว่าในฝั่งของผู้ผลิตเองเนี่ยผู้ผลิตอาหารเองต้องผลิตอาหารที่ปลอดภัยนะ
อืมๆ
ต้องผลิตอาหารที่มีคุณค่านะ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราจะเห็นว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยอย่างประเทศไทยเนี่ยสมัยก่อนมันไม่ค่อยมีร้านบุฟเฟ่
อืมๆ
ถูกไหมฮะเราก็จะเห็นกันว่าเรามีการกินแล้วก็เหลือแล้วก็เก็บแล้วก็มีการแปรสภาพอาหารดัดแปลงเอาไปกินต่อ
อืมๆ
แต่ปัจจุบันเนี่ยการกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยท่านจะเห็นหลายๆอย่างเนี่ยมันมีของทิ้งเยอะนะ
อืม
ภาษาทางเทคนิคเขาเรียก food waste
อะฮะ
ซึ่งไอ้ขยะอาหารนี่เองคือ food waste เนี่ยดูเหมือนจะ เหมือนกับเอ๊ะมันไม่เป็นไรนี่บ้านเราอาหารราคาถูกแต่ว่าจริงๆแล้ว
อืมๆๆก็ทิ้งได้นี่
ใช่ครับก็ทิ้งได้แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังกว่าจะเป็นอาหารเนี่ยมันมีการลงทุนของภาครัฐในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆไม่ว่าการจัดรูปที่ดินการทำแหล่งน้ำการจัดชลประทาน
ชลประทานต่างๆอืม
เนี่ยครับมันเป็นต้นทุนทางเศรษฐกิจทั้งนั้นจริงๆเป็นต้นทุนแฝงของอาหาร
อืมๆๆ
เพราะฉะนั้นพอทิ้งปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าการใช้ประโยชน์จากอาหารเนี่ยไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
ในขณะเดียวกันเราเหลือทิ้งแต่ว่าอีกซีกโลกหนึ่งมีคนที่เขา เหลือเขาไม่สามารถเข้าถึงอาหารได้เขาขาดแคลนอาหารอันนี้นะครับอีกประการสุดท้ายคือว่ามันต้องมีมิติในเรื่องของความมั่นคงระยะยาวด้วยมีความstable ไหมอย่าลืมว่าเวลาเราผลิตเนี่ยเราใช้ต้นทุนทางธรรมชาตินะครับ
โอเค
เรา ต้นไม้เนี่ยดูดสารอาหารขึ้นจากดินเราใช้น้ำใช้อะไรไปเรื่อยๆเนี่ยคือทรัพยากรที่เราใช้แล้วหมดไป
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการทำให้มันยั่งยืนผลิตให้มันได้ระยะยาวเนี่ยต้องนึกถึงว่า ในช่วงลูกช่วงหลานเราเนี่ยการผลิตอาหารจะเป็นอย่างนี้หรือไม่เนี่ยนะครับก็จะเป็น4มิติของในเรื่องของความมั่นคงด้านอาหาร
โอ้ ท่านรองบอกว่าได้มีการคำนวณออกมาบอกว่าอีก8ปีข้างหน้าจะเกิด
ครับ
มันมีตัวอะไรที่เป็นตัวกระตุ้นไหมครับทำให้วิกฤตอาหารนั้นมันดูรุนแรงขึ้นในช่วงเวลาแบบนี้
จริงๆมันเกิดปัญหาคลาสสิกตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้ว
อืมๆ
ที่มันเกิดการขาดแคลนเกิดอะไรใช่ไหมฮะทีนี้พอล่าสุดมาในช่วงสักปี 2007-2008 มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ราคาพลังงานสูง พอราคาพลังงานสูงปุ๊บเขาก็เปลี่ยนจาก
อา
พืชอาหารไปเป็นพืชพลังงานมันก็เกิดการแย่งที่ดิน
แย่งทรัพยากรกัน
และทรัพยากรกันใช่ไหมฮะที่เราเรียกกันว่าปัญหา soaring food price
อืมๆ
ปี 2007 ปี 2008 ช่วงนั้นนะฮะก็เกิดในเรื่องของวิกฤตนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า
อ๋อ
ถ้าอย่างในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีความขัดแย้งกันพอมีการขัดแย้งกันระหว่างประเทศเนี่ยในเรื่องของการผลิตอาหารผลิตแล้วเอาออกมานอกประเทศไม่ได้
อา
ผลิตแล้วขนส่งไม่ได้
อืม
บางอย่างสินค้าที่เป็นยุทธปัจจัย นะครับเช่นน้ำมัน
อ๋อ
เนี่ยส่งผลไปถึงการผลิต by-product ก็คือปุ๋ยเคมี
โอ้โอเคๆโยงกันมันโยงกัน
ใช่ไหมฮะ โยงกันพอปุ๋ยเคมีที่เป็นปัจจัยการผลิตมีราคาแพง ไอ้เกษตรกรที่ตัดสินใจใส่ปุ๋ยเคมีเท่าเดิมไหมก็ต้องชั่งใจละ
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพอชั่งใจปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าผลผลิตอาหารอาจจะไม่ได้เท่าเดิม
เรามองกันที่เฟรมการประชุมเอเปกเนาะ
ครับ
ว่าเอเปกเนี่ยมี 21 เขตเศรษฐกิจ
ครับ
บางประเทศอาจจะเจอปัญหานี้บางประเทศเช่นบ้านเราเราไม่ค่อยรู้สึกว่าเรามีความเกี่ยวข้องยังไงประเด็นที่เอเปกเข้ามาคุยกันครั้งนี้ซึ่งก็เป็นครั้งแรกในรอบประมาณ 2-3 ปีเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากัน
ครับ
นะฮะที่เขามาคุยในเรื่องของ food security ความมั่นคงทางอาหารประเด็นเร่งด่วนที่เขาอยากจะคุยกันเขาหารือเรื่องอะไรกันครับ
เอเปกดีอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าไอ้ความกรอบของความร่วมมือเนี่ยสามารถผุด issue ใหม่ๆขึ้นได้นะแล้วแต่ที่เขตเศรษฐกิจเขาสนใจ
มีอะไรที่ปะทุขึ้นมาก็หยิบมาคุย
หยิบมาคุยได้เลยอันนี้ก็ไล่ไปถึงพอกลับไปถึงช่วงปี 2008 ฮะมันเป็นเรื่องของไอ้เรื่อง ราคาอาหารสูงพอราคาอาหารสูงปุ๊บก็บอกเฮ้ยงั้นเอา issue ในเรื่องความมั่นคงอาหารเนี่ยมาคุยกันไหม
อ๋อ
ตอนแรกก็คุยเป็นระดับหุ้นส่วนทาง นโยบาย
อืมอืม
PPFS นะฮะ Policy Partnership on Food Security
อืมอืมอืม
ก็เป็นคุยกันระดับเจ้าที่อาวุโส
อืมอืม
พอหลังจากนั้นมันมียกระดับขึ้นไปเป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีเพราะนั้นภายใต้เอเปกเนี่ยเขาจะไม่ได้เรียกว่ารัฐมนตรีเกษตรนะครับเขาเรียกการประชุมรัฐมนตรีความมั่นคงอาหาร
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยประเทศไทยอย่างที่ทราบกันนะฮะเราเป็นเจ้าภาพ
อืมอืม
เอเปกปีนี้แล้วกรอบของรัฐมนตรีความมั่นคงอาหารเนี่ยเป็นกรอบหนึ่งเลยที่ถือว่าเป็นการประชุมระดับรัฐมนตรี
อืมอืม
ซึ่งเพิ่งประชุมไปนะฮะเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมา
อ๋อครับ
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีการประชุมย่อยที่เกี่ยวข้องเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาละ
อืมอืมอืม
ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ 12 การประชุม
ครับ
เพื่อที่เอาผลผลิตเข้ามาใส่ในการประชุมระดับรัฐมนตรีที่หัวหินที่มีของไทยเนี่ยก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนท่านเป็นประธาน
โอ้ อืมอืม
ก็จะมีเป็นรัฐมนตรีจาก 21 เขตเศรษฐกิจเข้าร่วมประชุมด้วย
ครับ
ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าที่จะออกมาเป็นร่างปฏิญญา
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพอคุยไปคุยมาอย่างที่ทราบกันนะครับก็จะมีเรื่องของความขัดแย้งในเชิง
อืมอืม
หลายๆเขตเศรษฐกิจก็มีปัญหาก็
ครับ
ในรายละเอียดเนี่ยก็จะมีแค่บาง คำพูดที่ไม่สามารถตกลงกันได้เพราะฉะนั้นประเทศไทยเองเนี่ยในฐานะที่เราเป็นเขาเรียกเป็นแชร์เป็นประธานการประชุมรัฐมนตรีความมั่นคงอาหารในปีนี้เราก็ต้องใช้วิธีเราเรียกว่าการออก
ประธาน
chair statement
อ๋อ
แทนการปฏิญญาแต่ผลเหมือนกันนะครับเพราะว่าประเด็นที่เราผลักดันใหญ่ๆที่อยู่
อืม
ในตัวร่างปฏิญญาเนี่ยก็ถูกเอามาใส่ไว้ในตัว chair statement หรือตัวประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน
อืมอืม ครับ
นะครับในประเด็นที่เรามองว่าเฮ้ยมันจะต้องการผลักดันเนี่ยมันมีอยู่5เรื่องนะ 1ให้สนับสนุนในเรื่องของความปลอดภัยอาหาร
อืม ความปลอดภัยทางอาหารอืม
และการอำนวยความสะดวกทางการค้าเพราะว่าอย่าลืมว่าสินค้าเกษตรนะครับเวลาเราส่งไปเนี่ยมันหนึ่งมันเน่าเสียง่าย
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพอไม่มีการอำนวยความสะดวกทางการค้าปุ๊บเนี่ยสินค้าพวกนี้มันแปรสภาพ
อ๋อ
มันด้อยคุณภาพลงเพราะนั้นเป็นประเด็นผลักดันประการที่ 1ประการที่2นะครับว่าด้วยเรื่องของการปรับปรุงความเป็นอยู่ของ
ครับ โอ้
บุคคลในห่วงโซ่ของภาคการเกษตรและอาหารให้มีความเป็นอยู่ดีขึ้น
อืมอืม
นะครับก็นั่นหมายถึงว่า มองไปถึงทั้งผู้ประกอบการและตัวเกษตรกร
โอเค
นะครับประเด็นที่3เนี่ยที่เราผลักก็คือว่าส่งเสริมในเรื่องของความยั่งยืนของทรัพยากรการผลิต ซึ่งแน่นอนฮะก็เป็นธีมของเราอยู่แล้วภายใต้ BCG ประเด็นที่ 4 เรามองว่าการผลิตเนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราผลักเข้าไป
อืม
ประเด็นที่5เนี่ยที่เรามองคือว่าเฮ้ยมันต้อง balance นะการผลิตเนี่ยจะมุ่งหวังจากเศรษฐกิจเติบโต แต่เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม เกิดผลกระทบต่อสังคมอันนี้คงไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้ง 4-5 ประเด็นเนี่ยฮะก็เป็นประเด็นที่เราผลักดันขึ้นมาภายใต้ถ้อยแถลง
อืมอืม
หรือตัว chair statement ของเรา
อืม
แต่อีกอันหนึ่งครับที่ทางที่ประชุมครั้งนี้นะครับ adopt คือยอมรับเลยเขาเรียกว่าแผนปฏิบัติการภายใต้กรอบความมั่นคงอาหาร
ครับ
อันนี้เรามีแผนปฏิบัติการเดิมเนี่ยเราบอกว่าเวลาเราการประชุมระดับสูงๆเนี่ยครับเวลามันก็จะเหมือนกับมีถ้อยแถลง แต่ว่ามัน บางคนเขาบอกว่า without action
อืม
ถูกไหมฮะเพราะนั้นก็ทำให้มันเกิด
คือ
action
โอเคต้องเกิดผลในทางปฏิบัติ
ต้องเกิดผลในการปฏิบัติ ทีนี้มันจะเกิดผลในทางปฏิบัติได้เนี่ยมันต้องมี action plan
อืม
ซึ่ง action plan ของเราที่ เราเป็นผู้เริ่มร่างกันมา แล้วก็หาตัว activity ที่มาใส่ข้างใน action plan เนี่ยมันมีอยู่ด้วยกัน 6 ด้าน
อืม
นะครับด้านแรกเนี่ยเราว่าด้วยการ digitalization and innovation
อ่า
นั่นหมายถึงว่าไอ้ระบบ Data ของทุกๆประเทศเนี่ยที่อยู่ใน
ต้องเป็นดิจิตอลละ
21 เขตเศรษฐกิจเนี่ยต้องเป็นดิจิทัล และต้องมี
จะได้เชื่อมโยงกันได้ด้วยนะ
จะได้เชื่อมโยงทีนี้จะเชื่อมโยงได้มันต้องมีมาตรฐานเดียวกันฮะ
อืมอืม ครับ
ก็คุยมันก็ต้องมีวงที่จะคุยในเรื่องของ Data Standard แล้วก็มีวงที่จะคุยในเรื่องของที่จะเป็นแพลตฟอร์มว่าด้วยเรื่องของข้อมูลพื้นฐาน
อืมอืม อืม
ด้านการผลิตนะครับ อันนี้ว่าด้วยเรื่องแรก ขาที่2เนี่ยเราคุยกันในเรื่องproductivity
อืม
คือการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต APEC เนี่ยก็จะมีการแลกเปลี่ยน เขาเรียกองค์ความรู้
อืม
ระหว่างเขตเศรษฐกิจซึ่งกันและกัน ทีนี้เราก็ดูว่าอันไหนที่เราแชร์เขาได้ อันไหนที่เขาแชร์มาแล้วเราดีเรา adopt มาใช้
แลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนกันครับ ในด้านที่ 3 ที่เป็นaction plan คือว่าด้วยเรื่องของการinclusive คือภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
อืม
เพราะฉะนั้น บุคคลที่เป็นเยาวชน เป็นสตรีก็จะต้องถูกให้ความสำคัญ
โอเค
ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องแม่บ้านเกษตรกรเนี่ยฮะเป็นเรื่องหลักที่เราจะต้องผลักดันทางนโยบายของกระทรวงเกษตรนะฮะปีหน้าเราก็ต้องเดินพวกนี้จะเดินยังไง
อืม
ประการต่อไปในเรื่องของความ มั่นคง หรือความมีเสถียรภาพ อันนี้ผมก็ได้นำเรียนไปละในเรื่อง
อืม
นอกจากจะเกิดการทิ้งขยะอาหารแล้วเนี่ยที่เราเรียก food waste แล้วบางอย่างในการผลิตเนี่ยฮะเราเก็บเกี่ยวแล้วเก็บเกี่ยวไม่ดี เก็บเกี่ยวมาแล้วรักษาไม่ดี เขาเรียก food loss
อ๋อ
มันส่งผลต่อปริมาณผลผลิตและคุณภาพผลผลิตทั้งสิ้นเนี่ยฮะเพราะนั้น
โอ้ครับ
หลักของการเกษตรเวลาเกษตรและอาหารเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ที่ฟาร์มละ
อืม
มันต้องส่งต่อไปยังผู้เล่นทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจนถึงบนโต๊ะอาหารเลย
อืมอืม
นะฮะนี่คือตลอดห่วงโซ่ ประการถัดไปที่เราเน้นเนี่ยเราเน้นในเรื่องของความร่วมมือภาครัฐภาคเอกชนก็ต้องมีการผนวกภาคประชาสังคมภาคเอกชนภาครัฐทั้งหมดเป็นไตรภาคีในการขับเคลื่อนประการสุดท้ายภายใต้ตัว
ครับ
Action Plan เนี่ยเรากำหนดไว้ว่าจะต้องมี Smart Goal คำว่า Smart Goal คือเป้าหมายเนี่ยเฮ้ยเป้าหมายลอยๆไม่ได้นะ
อืมอืมอืม
มันต้องเป้าหมายทำได้จริง
ครับ
วัดได้
อืม
มีเวลาระบุไว้เนี่ยฮะก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ประเทศไทยในฐานะที่เราเป็นประธานยกร่างร่วมกับทุกๆภาคส่วนนะครับแล้วก็จนที่ประชุมเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่หัวหินเนี่ยก็ยอมรับไอ้ตัวร่างเอกสารตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ไม่ถามท่านรองไม่ได้บ้านเราถือว่ามีความมั่นคงทางอาหารระดับหนึ่ง <coughs> ทีเดียวเราได้ประโยชน์อะไรจากการที่เราเป็นเจ้าภาพการประชุมในครั้งนี้หรือแม้กระทั่งท่ามกลางภาวะที่โลกนั้นเจอกับปัญหาเรื่องของความมั่นคงทางอาหารครับ
ครับ การหารือเรื่องความมั่นคงอาหารเนี่ยแม้ว่าดูเผินจะเป็นความร่วมมือแต่ภายใต้กรอบใหญ่ของ
อืมอืม
APEC เนี่ยมันจะมีอันหนึ่งที่เขากำลังมุ่งประสงค์ที่จะทำอยู่เขาเรียกเขตการค้าเสรี APEC
อืม
เพราะนั้นพอเป็นเขตการค้าเสรีในระหว่าง 21 เขตเศรษฐกิจเนี่ยลองนึกภาพนะฮะมันถ้ามันลดภาษีระหว่างกันหมด
อืมอืม
ลด มาตรฐานหรือมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีที่สมเหตุสมผล
อืมอืม
ใช้และสมเหตุสมผลเพราะฉะนั้นการอำนวยความสะดวกทางการค้าความลื่นไหลของการค้าเนี่ยมันย่อมจะมีมากขึ้น
อ่า
และอย่างที่บอกไว้ตอนแรกเราเนี่ยวางตัวเองเราคือในฐานะผู้ส่งออกอาหาร
อืมอืม
เพราะฉะนั้นต้องไม่ลืมครับว่าการส่งออกเนี่ยเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจหลัก1 ใน 4 ของประเทศไทยเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถส่งออกสินค้าอาหารได้ในระยะต่อไปเนี่ยตอนนี้เราเริ่มต้นด้วยการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีเริ่มนี้ไปก่อน
อืม อืมอืม
แต่ระยะยาวเนี่ยถ้าเกิดมันมีการค้าเสรีเกิดขึ้นจริงหรือมีอะไรเกิดขึ้นจริงก็อยู่บนมาตรฐานของการเจรจานะครับว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นี่ผมก็ยังไม่สามารถระบุได้นะครับแต่ว่าแน่นอนฮะการก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนทางการค้าประการที่1เลยก็คือว่า
ครับ
พอการค้าดีขึ้นก็นำมาสู่รายได้ของประเทศชาติลงไปสู่รายได้ของผู้ประกอบการของเกษตรกรในที่สุดประการที่2ครับมีการแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของเทคโนโลยีและ
ครับ
innovation
อืม
เรื่องนี้มันเราเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพราะว่าอย่าลืมว่าในหลายๆเขตเศรษฐกิจเนี่ยจะเห็นในเชิงโครงสร้างเนี่ยเขาประสบปัญหาในเรื่องของ aging society มาก่อนเรา เพราะนั้น learning by doing ก็ดีหรือว่าเขาบอกว่าบางอย่างเนี่ย learning ที่ดีที่สุดคือ copy แล้วเอามา
ครับ
adapt ใช้เช่นลองดูให้ที่เขาเกิดปัญหาเดียวกับเราที่เรากำลังจะเจอทุกวันนี้เขาแก้ยังไง
อืม ครับ
เขาใช้เทคโนโลยีเข้าไปตรงไหนพอมาดูแล้วอันไหนที่มันเหมาะกับเราหาตัวที่มันลงตัวนี่ก็จะมี2เรื่องใหญ่ๆครับ
ครับ สั้นๆตรงนี้ครับท่านรองครับ ถ้าเกิดว่าภาคการเกษตรเติบโตขึ้นแต่จะทำอย่างไรให้เม็ดเงินที่เราได้มากขึ้นนี้ลงไปสู่เกษตรกรให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเชิญเลยครับ
ครับ ตรงนี้ทำได้หลายส่วนเลยครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเม็ดเงินที่จะลงไปสู่ตัวเกษตรกรเองนั้นมันมาจาก2ทางใหญ่ๆหนึ่งมาจากภาครัฐ
อืม
ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาหรือว่าจะเป็นการจ่ายตรงก็ดีหรือการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอันนี้คือเป็น infrastructure ของภาครัฐ
อืม
ประการที่2คือของภาคเอกชนที่เขามองว่าเขาเป็น ภาคเอกชนที่เขาเข้ามาเกี่ยวข้องใน ธุรกิจการเกษตรต้องไม่ลืมว่าของอย่างนี้มันก็ต้องมีการส่งต่อทางรายได้
อืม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 
นะครับจะส่งต่อมากน้อยเป็นธรรมหรือไม่อันนั้นมันเป็นเรื่องอีกประการหนึ่งในเชิงโครงสร้างแต่โดย concept เนี่ยก็จะเห็นว่าพอประเทศเราเนี่ยมันมีเครื่องยนต์ที่มันขับเคลื่อนได้ทั้งภาครัฐก็ดีและทางภาคเอกชนก็ดีเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันก็จะเกิดเป็นเขาเรียกตัวทวีตัวคูณตามไปเรื่อยๆตามทฤษฎีฮะแล้วก็จะส่งผลถึงตัวพี่น้องเกษตรกรแต่อย่างไรก็ตามครับทางกระทรวงเกษตรก็มองว่าในเรื่องของบางอย่างเช่นการถ่ายทอดเทคโนโลยีพวกนี้เราจำเป็นที่จะต้องย่อยให้มันง่ายก่อนเพื่อให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเข้าใจได้
อืมอืม เข้าใจได้ชัดเจนมากวันนี้ขอบคุณท่านรองมากนะครับขอบคุณมากครับท่านรองครับ
ครับผมสวัสดีครับยินดีครับ
อาจจะฟังเป็นเรื่องไกลตัวเพราะบ้านเรานั้นมีเรื่องความมั่นคงทางอาหารอยู่นะครับแต่ต้องยอมรับว่าคงไม่ใช่ทุกประเทศที่เหมือนกันกับเราส่วนเราในฐานะที่เป็นเจ้าภาพเราจะใช้ประโยชน์ส่วนนี้มากที่สุดได้อย่างไรวันนี้ก็ได้นำมาฝากกันแล้วสำหรับวันนี้เวลารายการก็จบลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ